ธรรมะย่อมคุ้มครองผู้ประพฤติธรรม นะ โยมเชื่อเถอะ มีธรรมะแล้วเจริญ นะไม่มีไม่เจริญไม่มีที่มีธรรมะแล้วจะไม่เจริญไม่มีแล้วยิ่งโยมนั่งสมาธิเนี่ยพระพุทธเจ้าก็บอกแล้วมันจะเป็นเหตุสมปรารถนา วิญญาณังปฏิทิตัง ในสมาธิเนี่ยพระเจ้าจะเรียกว่าปณีตายะธาตุยาธาตุอันปราณีต ธาตุปราณีตเมล็ดพืชตกลงไปแล้วเจริญดีไหมเจริญดีแล้วถ้าใครได้สมาธิยิ่งสูงขึ้นยิ่งเจริญเติบโตรวดเร็ว นะแต่กามภพเนี่ยจะเป็นธาตุอันซาม นะเมล็ดพืชตกไปไม่งอกงาม ความปรารถนาของผู้นั้นความปรารถนาแห่งใจของผู้นั้นจะประสบผลสำเร็จเอง ไม่ต้องไปอ้อนวอนขออะไรเลย มันจะเดินไปตามกรรม และถ้าไม่ได้ไม่ตามปรารถนาก็ให้โยมพิจารณาว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม มันก็จะไม่เกิดการเบียดเบียนไม่ไปหมั่นไส้ดูถูกคนโน้นดูแคลนคนนี้ นะ รังเกียจคนโน้นนะเอ๊ะคนนั้นเนี่ย เบียดบังเราหรือเปล่านั่นโน่นนี่เราก็จะไม่คิดเรามีแต่คิดเมตตา สิ่งเหล่านี้มันจะทำให้หนึ่งสามัคคีเกิด เราจะไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันเหตุแห่งการทะเลาะคืออะไร อิจฉาตระหนี่ เราอิจฉากันอย่าอิจฉาใครได้ดีส่งเสริมให้เขาดี นะ และอย่าตระหนี่ อย่าหวง เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะ การอิจฉากันไม่ดี นะพระเจ้าห้ามเลย ตรัสตอบกับจอมเทพจอมเทพถามเลยว่าทำไมเนี่ยเทวดายักษ์หน้าคนธรรพ์อสูรมนุษย์เนี่ยมันทะเลาะกันทั่วโลกธาตุ ธรรมะสองอย่างนี้ อิจฉากันตระหนี่กัน แค่นั้นเอง นะ ดังนั้นถ้าเรามีการมีแต่การส่งเสริมกันเนี่ย ลักษณะคนดีพระพุทธเจ้าให้สังเกตยังไง คนดีเนี่ยจะไม่กล่าวความไม่ดีของผู้อื่น นะ เมื่อไม่ถูกถามความไม่ดีของคนคนนั้น สัพบุรุษเนี่ย จะไม่พูดความไม่ดีของเขา ถ้าถูกถามเราว่ายังไง จะหลีกเลี้ยวลดหย่อนไม่กล่าวความไม่ดีของคนคนนั้นโดยละเอียด เห็นไหม นี่ถูกนายถามความไม่ดีคนอื่นพยายามหลีกเลี้ยวลดหย่อนนะนะอย่ากล่าวความไม่ดีของเขาโดยละเอียดนะ แต่ความไม่ดีของเราเนี่ยบอกเยอะๆถ้าถูกถามให้บอกเต็มที่เลยยากเหมือนกันนะ แต่ความดีของคนอื่น แม้ไม่ถูกถามก็ให้พูด ถ้าถูกถามถึงความดีคนอื่นแล้วให้พูดให้ละเอียดนะอย่าไปปิดบังไว้คนนี้ดียังไงผมเห็นว่าเขาดียังไงบอกไปเลย อ่าอย่าไปกลัวเขาแข่งขันกับเราเมตตาให้นะสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมอยู่แล้วแข่งบุญแข่งวาสนาแข่งไม่ได้หรอกนะรับรองนะแล้วก็ทำงานไปสบายๆ นะ เราก็จะมีจิตใจสบายในการทำงานไม่เครียดนะทำได้เท่าที่ทำเหตุปัจจัยอะไรมันติดขัดอะไรบอกเข้าไปตรงๆติดเหตุปัจจัยนี้ครับผมได้พยายามแล้วครับทำอย่างนี้อย่างนี้ ไม่ต้องโกหกโยม นะ โกหกไม่ดีหรอกแล้วยิ่งเราฝึกไม่โกหกไม่โกหกไปเรื่อยๆนะต่อไปนายจะยิ่งเชื่อคำพูดเรามากพูดอะไรปุ๊บเป๊ะเป๊ะเป๊ะไอ้คนนี้พูดอะไรตรงจริงตามนั้นแน่นอน อย่างพระโมคคัลลานะเนี่ย มาบอกพระพุทธเจ้าว่าเทวทัตคิดการทำลายสงฆ์เพราะว่ากุกกะเทพบุตรเนี่ยมาบอกกับพระโมคคัลลานะ ถามว่าพระเจ้าเชื่อโมคคัลลานะเลยไหมไม่ได้เชื่อนะ พระเจ้าบอกโมคคัลลานะเธอตรวจสอบด้วยจิต ของเธอเองเรียบร้อยแล้วหรือว่ากุกกะเทพบุตรนั้น พูดถูกต้องทุกคำ โมคคัลลานะบอกตรวจแล้วเรียบร้อยอืม ใช้ได้เห็นนะลูกศิษย์พระเจ้าก็ใช้ได้แต่พระเจ้าก็อาศัยเหตุเพื่อบัญญัติว่าไม่ใช่ฟังมาแล้วปุ๊บเชื่อเลย หลักการรักษาไว้ซึ่งความจริงคืออย่าคิดว่าสิ่งนี้เท่านั้นจริงสิ่งอื่นเปล่าไม่แน่วางไว้ก่อน โยมฝึกอนิจจังในใจมากขึ้นเท่าใดโยมจะมีความละเอียดมากขึ้นเท่านั้น ฟังมาปุ๊บโยมจะมีความยับยั้งชั่งใจว่าเอ้ยเดี๋ยวอาจจะไม่ใช่ก็ได้เห็นหลักฐานมาแล้วเอ้ยเดี๋ยวอาจจะไม่ใช่ก็ได้ มันเป็นความเดี๋ยวไม่ใช่ช้านะ แต่พอฝึกไปเรื่อยๆเนี่ยความระงับชะลอนิดนึงเนี่ยมันจะเป็นความรอบคอบ แล้วโยมก็จะแตกความคิดออกไปว่าถ้าไม่ใช่ถ้าเป็นอย่างนี้จะทำยังไงถ้าอย่างนี้จะทำยังไงปัญญามันจะแตกออกไป โยมจะเป็นคนที่ละเอียด นะ เหมือนฝ่ายเสโยมคิดหนทางไปให้นายตัดสินใจ โยมคิดไปสี่ถ้านายคิดที่ห้าได้ ซวยแล้วนะนะโยมต้องละเอียดกว่ากว่าเขาไงโยมต้องคิดได้ทุกหนทางเลยนั่นคือโยมต้องคิดว่าอย่าคิดว่าสิ่งนี้เท่านั้นจริงสิ่งอื่นเปล่าแล้วถ้าอย่างนี้จะทำยังไงถ้าอย่างนี้จะทำยังไงโยมให้ทางออกไว้ทุกทางละเอียดรอบคอบนายก็จะมั่นใจเชื่อใจคนนี้เฮ้ยละเอียดใช้ได้แยบคายส่งงานให้ทีไรไม่มีพลาด ความละเอียดพวกนี้อยู่ที่จิต และจิตจะละเอียดได้ จะต้องนั่งสมาธิจิตนิ่งมีอารมณ์อันเดียว นี่แหละสมาธิเป็นตัวช่วยสมาธินี้ได้ผลมากช่วยมาก และเป็นบุญบารมีมากเลย นะมันจะไปเองตามสเต็ปเลย นะ อ่า